คุณยายมาแล้วค่ะ วันนี้คุณยายก็ไม่ได้ทำกับข้าว เพราะวันที่ 1 กับวันที่ 16 คุณยายจะมาช่วยแม่โบขายของ ทุกวันหวยออกเนี่ยแม่โบจะไปเปิดแผงตั้งแต่เช้าเลย
ก่อนออกจากบ้านแม่โบก็จะไหว้ขอพรก่อน
จากนั้นก็จะขับรถคู่ใจไปเปิดแผงที่ร้าน รถคันนี้คุณยายก็เป็นคนซื้อให้แม่โบนะคะ
ทุกคนเชื่อไหมคะว่าคันนี้แม่โบใช้มา 18 ปีแล้วค่ะ
ไม่เคยงอแงเลยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอะไรด้วย แต่ก่อนยี่ห้อมีโอเนี่ยจะฮิตกันมากๆเลย คุณยายเขาก็ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไว้ให้แม่โบขับไว้ไปโรงเรียนนะคะ
บ้านแม่โบอยู่ต่างจังหวัด ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ต้องคอยคนอื่นไปส่ง ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้เองก็จะสะดวกมากเลยค่ะ ไม่ต้องรอใคร
คุณยายของเราก็เป็นแม่ม่ายนะคะ
เพราะว่าพ่อแม่โบเนี่ยเสียไปตั้งแต่เด็กแล้ว
คุณยายไม่เคยให้ลูกๆต้องลำบากเลยนะคะ
คุณยายเลี้ยงลูกเก่งมากเลย
ช่วงแม่โบวัยรุ่นนะคะ คุณยายของเราเนี่ยก็เลี้ยงเหมือนเพื่อนเลยค่ะ
ไม่เคยรู้สึกกดดันเลย
ที่แม่โบพูดเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าน้องแตงกำลังเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว พูดออกนอกเรื่องเลยนะคะ วันนี้แม่โบก็สั่งพิซซ่ามากินรองท้องก่อน
วันนี้คุณยายก็ไปสั่งข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวมาให้กินกันคนละหนึ่งกล่อง
เราก็จะผลัดกันกินผลัดกันขายค่ะ
พรุ่งนี้คุณยายของเราก็มีงานใหญ่นะคะ มีคนมาเหมาให้ทำกระเพาะปลาค่ะ หลานคุณยายเนี่ยเขาจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เขาอยากให้แขกในงานเนี่ยได้กินกระเพาะปลาคุณยาย พรุ่งนี้แม่โบจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ
คุณยายของเราเนี่ยเก่งทุกด้านเลย ขายของก็เก่ง